สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวกล้องฟิล์มคอมแพคนะฮะ อันนี้มาในซองหนังนะครับ Konica รุ่น Z-Up หกสิบ นะ Z-Up หกสิบ นะ ให้ดูสภาพกล้องก่อนนะครับ โดยรวมก็ไม่มีตำหนิอะไรนะครับ มีแค่ร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้ใช้ถ่าน ชนิดนี้นะครับ สอง เอ นะฮะ สองก้อน หาซื้อได้ทั่วไปเซเว่นมีขายนะครับ เวลาจะใส่ถ่านก็เปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์บอกครับ ด้านไหนบวกขึ้นอะไรเงี้ยฮะ อันนี้บวกขึ้น อันนี้เอาลบขึ้น ปิด โอเค เปิดใช้งานก็ปุ่ม power นะครับ กด แล้วเลนส์จะออกมา ปุ่มปิดก็ปุ่มเดียวกัน ปุ่ม power กด power เปิด เดี๋ยวรีวิวพร้อมกัน ใส่ฟิล์มให้ดูนะครับ เปิดใส่ฟิล์มด้านข้างนี้ครับ กดลง แล้วฝาหลังจะเปิดออก เอาฟิล์มใส่เข้าไปด้านขวานะครับ เอาด้านที่เป็นจุกขึ้นข้างบนนะครับ ดึงหางฟิล์มมาทางด้านซ้าย ประมาณนี้ ให้ฟิล์มมันเรียบๆแบบนี้นะฮะ อย่าให้ อย่าให้มันโก่ง ดึงไปอีกนิดนึง ปิดฝา กดถ่ายปุ่มนี้ทีนึง มันจะดูดฟิล์มเมื่อกี้เลขศูนย์จะกลายเป็นเลขหนึ่ง สมมุติถ้า ใส่ฟิล์มแล้ว มันยังกลายเป็นเลขศูนย์อยู่นะครับ อาจจะ ใส่แล้วโก่ง หรือว่าใส่ ไปทางซ้ายน้อยไปหรือว่ามากไปอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ดูดเข้าไปเป็นเลขหนึ่งนะ ก็ต้องเปิดฝามาใส่ใหม่ โอเค หลังจาก ใส่เข้าไปแล้วขึ้นเลขหนึ่งแล้วอย่างนี้ เราก็แค่เล็ง เล็งตัวนี้นะฮะ แล้วก็มันสามารถกดถ่ายได้เลย อ่า กดถ่ายก็จะขึ้นเป็นเลขสอง กล้องชนิดนี้เขาเรียกว่ากล้อง point and shoot นะฮะ ก็คือกล้องตัวเนี้ยมันจะเป็นระบบ flash auto ก็คือถ้าเกิดแสงพอแฟลชจะไม่ติด แสงไม่พอแฟลชจะติดเอง โดยการ point ก็คือ point ก็คือกด ปุ่มชัตเตอร์เนี่ยลงไปครึ่งหนึ่งก่อน โดยยังไม่ถ่ายนะฮะ สมมุติตอนนี้เราหันหน้ากล้องไปทางด้านด้านตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มันจะเป็นสีดำอยู่ พอเรากด point ไปเนี่ย ครึ่งหนึ่ง มันจะมีไฟแดงขึ้นตรงนี้เลยนะครับ มันกำลังบอกเราว่าตอนนี้แสงไม่พอนะ เดี๋ยวถ้าถ่ายเนี่ยแฟลชจะติด อ่า อันนี้ผมยังไม่ถ่ายนะฮะ ปล่อยมือ เนี่ย พอเรากดไปใหม่ point ใหม่ เห็นไหมฮะ มีไฟแดงขึ้น แต่สมมติตอนด้านนี้มีมีไฟอยู่ พอเราหันไปด้านข้าง point นี่นะฮะ ไฟไม่ขึ้นใช่ไหมฮะ อ่า ก็คือ point and shoot ก็คือ point ก่อน แล้วเราจะรู้ว่ารูปนี้แฟลชจะติดหรือไม่ติด นะหันไปด้านนี้ point ไม่มีไม่มีไม่มีแฟลชนะฮะ กดถ่าย การกดถ่ายก็คือ point point คือกดลงไปครึ่งหนึ่ง กดถ่ายก็คือกดย้ำลงไปอีกที่อีกครึ่งหนึ่ง อ่า ก็จะถ่าย สมมติเรา point แบบมีแฟลชนะฮะ point ไป เห็นไฟแดงขึ้นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ย้ำไปกดถ่ายทิ้ง อ่า แฟลชจะติดนะฮะ หลังจากแฟลชติดแล้ว ไฟแดงยังยังคงติดอยู่ เราจะกดถ่ายไม่ได้ ต้องรอไฟแดงดับก่อน แบบนี้ อ่า พอดับแล้วถึงจะถ่ายรูปต่อไปได้ เพราะฉะนั้นการใช้แฟลชมันจะช้ากว่าการถ่ายแบบไม่ใช้แฟลช อ่า เพราะฉะนั้นเวลาเราพอยต์ไปแล้วเราเจอที่มืดว่าแฟลชจะติดเงี้ย มันจะมันจะเตือนเราเลยครับว่ารูปเนี้ยต้องใช้แฟลช อ่า พอเรากดถ่ายปุ๊บ มันจะรอจังหวะนิดนึงแล้วก็ถ่ายแฟลชจะติด แล้วเราต้องรอให้ไฟแดงดับก่อน ถึงจะถ่ายรูปต่อไปได้นะ นี่พอยต์จึ๊ดนี่แปดรูปแล้ว แล้วก็ฟังก์ชันต่อไปก็ตัวนี้คือซูมเข้าซูมออก อ่า ง่ายๆครับ ด้านหลังสามารถพิมพ์วันที่ลงบนแผ่นฟิล์มได้ ตัวนี้จะไม่ได้รีวิวนะครับ ก็กดไปตามโหมดตามเซตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าได้มันอัปเดตได้ถึงปี สองพันยี่สิบ หรือเปล่านะ ลองดูนะครับ คือการพิมพ์ลงไปบนแผ่นฟิล์มนะครับ ตัวนี้เป็นโหมดถ่ายรูปนะครับ ตัวนี้พอเรากดไปทีนึง ตึงจะมีสัญลักษณ์ภูเขาขึ้นมาตรงนี้ ก็คือการถ่ายวิวระยะไกลนะครับ แล้วพอเรากดปุ่มเดิมไปอีกทีหนึ่ง จะกลายเป็นรูปดอกไม้ ดอกไม้คือการถ่ายระยะใกล้มาโครอะไรเงี้ย เช่นเราต้องการเอากล้องไปจ่อวัตถุใกล้ๆแบบนี้นะฮะ ก็ต้องใช้รูปที่เป็นดอกไม้ พอกดไปอีกทีนึงจะเป็นรูปนาฬิกาแบบนี้นะครับ อันนี้คือโหมดเซลเซลฟี่นะฮะ ถ่ายตัวเองพอขึ้นรูปนาฬิกาอย่างนี้ แล้วเราก็กดปุ่มถ่ายนะฮะ แล้วมันจะมีไฟกระพริบ เอากล้องตั้งเอาไว้ มันคือการถ่ายตัวเองนะฮะ เซลฟี่ ถ่ายแล้ว อ่า ถ่ายเรียบร้อย อ่า เมื่อกี้มันใช้แฟลชก็ต้องรอให้ไฟแดงดับก่อน ถึงจะถ่ายรูปต่อไปได้ โดยรวมก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วครับ ง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะกดนี่เก้ารูปนะฮะ ฟิล์มม้วนหนึ่งประมาณ สามสิบหก รูป แต่ฟิล์มอันนี้มันเป็นฟิล์มที่ตัดมานะครับ ก็อาจจะสัก สามสิบสอง รูป สามสิบสาม รูปอะไรเงี้ย เดี๋ยวกดให้หมดนะฮะ จะขอหันหน้าไปทางไฟดีกว่า จะได้เร็วกว่าการใช้แฟลช อันนี้จะกดไปเรื่อยๆ กดไปให้ดูว่าเดี๋ยวเวลาฟิล์มมันหมด มันจะเป็นยังไงนะฮะตอนนี้สิบแปดละยี่สิบห้านะ กล้องพวกนี้ใช้ง่ายครับ ก็สมชื่อว่า point and shoot นะฮะ คือแค่กดถ่ายก็ได้รูป เลนส์ซูมนี่จะเป็นเลนส์ระยะ wide สุดคือ สามสิบห้า แล้วก็ซูม tele tele สุดนะฮะ คือ หกสิบ อ่า ใกล้สุดคือ หกสิบ นี่ สามสิบเอ็ด รูปนะครับ ใกล้แล้วฮะ สามสอง สามสาม นี่ พอหมดแล้วเสียงมันจะแบบ แล้วมันจะกอกลับเองเงี้ย เนี่ย เมื่อกี้ได้ สามสาม นับถอยหลัง ก็รอ รอจนกว่ามันจะถึงศูนย์ แล้วก็เสียงมันจะดับเองนะศูนย์แล้วครับ เสียงดับนะครับ เปิดได้ พอเปิดมาฟิล์มจะกลับเข้าอยู่ในกักแบบนี้ เอาไปล้างที่ร้านได้ ถ้ายังไม่ได้กอกลับแบบนี้ อย่าไปเปิดฝาหลังในเด็ดขาดนะครับ ภาพจะเสียหมดนะฮะ เวลาเราปิดฝากรองฟิล์มเสร็จแล้วกล้องมันจะปิดให้เอง เราไม่ต้องปิดแล้ว ไม่ได้ใช้นานๆหลายเป็นเดือนๆนะควรจะถอดถ่านออก อ่า ถ่านหาซื้อง่ายครับ โอเคครับ โดยรวมประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ